สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อวันนี้ก็มาอยู่กับสองสาวอโตน้อยคือเก่าเด้อพี่น้อง ตอนนี้สาวอก็สิอยู่ในสถานที่โรงเรียนเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะเดินโรงเรียนสาวอสิเป็นจังไดเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ก็สิเป็นโรงเรียนของสาวออยู่มหาลัยสารวัตรเด้อพี่น้อง ค่อนข้างอาจจะแดดแน่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสะออตอนนี้สะออก็กำลังสิย่างไปห้องเนาะ หมู่ก็คือสิเข้าห้องแล้วเด้อเนาะ <laughs> นี่ก็สิเป็นเดินโรงเรียนเนาะพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้อง อยู่สารวัตรหนาวแล้วเด้อ รีวิวโรงเรียนให้เบิ่งเลยจ้ามื้อนี้ ออก็เรียนตั้งแต่มื้อวันจันทร์พู้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อ ที่3ของการเรียนหนังสือเนาะ อยู่มหาลัยสร้างครูเด้อจ้า นี่ก็สิเป็นโรงเรียนที่สะออเรียนเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแบบสโมสรเนาะ เพราะว่าโรงเรียนที่สะออสิเรียนแท้ๆหั้น ยังมีคนกักตัวอยู่เนาะ น่าสิไปเบิ่งหมู่ในห้องกันเด้อเนาะ <laughs> สบายดี <laughs> สบายดี
บ่สบายดีนะ
จะซื้อหยัง
บ่สบายดีของมึงนะ
<laughs> หอดห้องแล้วเนาะพี่น้อง ผู้สาวก็บ่กล้าเว้านำแล้วนี่ นั่งท่าอาจารย์ขึ้นห้องเนาะพี่น้อง
อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์เนาะบางทีสมมุติว่าพวกแกขึ้นมานั่งทาแล้วอาจารย์ก็บ่ขึ้นมาง่ายเด้ก็ลองโทรถามเบิ่งก็ได้เนาะ ถามว่าอาจารย์สิขึ้นห้องอยู่บ่เนาะสินะ
กะสิไป ใส่เสีย
ไปออกแรงงาน
<laughs> ไปหลายคนเติบเนาะ มาแดดแต่พี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะของวันศุกร์ ออกแรงงานร่วมเด้อพี่น้องออกแรงงานร่วมอยู่โรงเรียนเนาะ พี่น้องหมู่ของสาวออเนาะ ที่ฮຽນສ້າງຄູນຳກັນเนาะ กะสิเมือเด้อเนาะพี่น้อง ตอนแลง <laughs> ย่างงามเนาะสาว <laughs> นี่ก็สิเป็นบ่อนจอดรถเนาะพี่น้อง ค่ำแล้วเด้อ โฮงฮຽນเฮาก็จะเมือเฮือนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย